ยายพูดเสมอนะ ในช่องของยาย ติ่งแตกพาเสียรักกันแบบไหน คำติไม่รับรับแต่คำชมนะแม้กระทนแม้แต่คนภายนอกเขาเอาเข้ามาคอมเมนต์ด่าเขาอย่างหยาบๆคายๆไปสไตล์เดียวกัน นี่แหละคือสังคมในโลกออนไลน์จะไม่ให้ใครวิพากษ์วิจารณ์มันก็ต้องปิดแค่กลุ่มเนาะมันก็ต้องสร้างแค่กลุ่มปิดกลุ่มตัวเองกลุ่มชมกลุ่มเห่อกลุ่มกอดนะเท่านั้นสำหรับ เอฟ ซี สำหรับดาราศิลปินเนาะเออหนีไม่พ้นหรอกแต่โอ้โห ซี อี โอ สาวคนนี้ถือว่าสุภาพมากนะคะอืมไปดูถูกเขามีปัญญาไปเมืองนอกไหมวะตีโอ้โหเขาระดับ ซี อี โอ อย่างสวยก่อนจะดูถูกเขาเนี่ยกดเข้าไปดูโปรไฟล์เขาก่อนนะใหญ่เท่าๆที่เขาว่านะโอ้โหอ่านออกหน้าจอไม่ได้เฮ้ย พร้อมแล้วพี่น้องอ่ะ วันนี้วันออกพรรษา ทำบุญตักบาตรกันหรือยังเนาะเพื่อยายได้ด้วย